งานเข้าไผ่พงศธรนักร้องลูกทุ่งดังผู้กองแคทอาทิติยาโผล่ร่วมเฟรมวันเกิด เรียกได้ว่ากำลังเป็นดราม่าเลยทีเดียวสำหรับผู้กองแคทอาทิติยาเบญจปักษ์ที่ได้เลื่อนขั้นเป็นร้อยตำรวจเอกภายในเวลาเพียงแค่ 4 ปี ซึ่งพบว่าเริ่มต้นจากการเข้าหลักสูตรกอศ ซึ่งหลักสูตรดังกล่าวจะเปิดให้อบรมปีละ 4 ครั้งสำหรับหลักสูตรกอศปรับปรุงเมื่อปี 2562 เรียนทั้งหมด 17 สัปดาห์ 4 วัน ประกอบด้วยภาควิชา 16 สัปดาห์ ภาคปฏิบัติ 1 สัปดาห์ 4 วัน วิชาพื้นฐาน 330 ชั่วโมง วิชาเฉพาะ 170 ชั่วโมง และภาคสนาม 28 ชั่วโมง โดยการฝึกอบรมหลักสูตรข้าราชการตำรวจ ซึ่งปฏิบัติหน้าที่ดูแลการชุมนุมสาธารณะ และศึกษาดูงานหน่วยงานตำรวจระยะเวลา 1 สัปดาห์ ต้องบอกว่าล่าสุดงานเข้าไผ่พงศธรนักร้องลูกทุ่งดัง หลังผู้กองแคทอาทิติยานั้นได้โผล่ร่วมเฟรมวันเกิด จนกลายเป็นดราม่า ซึ่งประเด็นนี้สร้างความงงให้กับไผ่พงศธรเป็นอย่างมาก เพราะหลังจากที่เจ้าตัวได้จัดงานขึ้นที่ออฟฟิศย่านรามอินทราซึ่งจู่ๆผู้กองสาวที่กำลังตกเป็นประเด็นในโลกโซเชียลได้เดินทางเข้ามาเซอร์ไพรส์วันเกิดของไผ่พงศธร ก่อนที่จะร่วมอวยพรวันเกิด โดยผู้กองแคทอาทิติยานั้นก็ได้ขอถ่ายภาพและนำไปลง TikTok จนเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในสื่อโซเชียล